มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งฮะค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะฮะอาจารย์ประเด็นนี้
อืม
ก็คือที่เรื่องเล่ากันว่ามีผู้หญิงผมย้อนนะนะ
อืม
มีผู้หญิงก็เป็นนักเที่ยวนะฮะเขาก็ไปเที่ยวตามบาร์ตามคลับแล้วก็ไปเจอนายทหารคนไปเจอ ทหารนะฮะเป็นพลทหารนะฮะเป็นจ่าอย่างนี้ดีกว่า นะก็รู้จักกันอะไรกันสุดท้ายก็มีลูกกัน
อืม
นะฮะแล้ววันดีคืนดีนะผู้หญิงคนนี้ที่เป็นพยาบาลด้วยนะไปเที่ยวตอนกลางคืนแล้วปรากฏว่าผู้ชายเนี่ย เขาก็ส่งเงินให้ผู้หญิงทุกเดือนนะ
อืม
แต่ ไปรู้จักกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นครู เจาะลึกครูคนนี้ก็มีผัวแล้วไม่ต่ำกว่าสี่คนนะฮะอาจารย์
อืม อืมอืม
แต่ครูคนนี้เขาบอกว่าติดใจไอ้จ่าคนนี้มากเลยนะสุดท้ายก็มีการลงฟงลงเฟซ
อืม
คุยไลน์อะไรกันออกรายการดังด้วยนะ
อืม
นะครับปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยเขาท้องลูกคนที่สองเขาทนไม่ได้นะอาจารย์เขาก็ไปแจ้งกับเอ่อผู้บังคับบัญชาของทหารคนนี้
อืม
และล่าสุดผู้หญิงเอ่อ เล่าให้ฟังว่า ถูกไล่ออกแล้วเพราะทหารเขาบอกร้ายแรงมาก
อืม
ผู้หญิงที่เป็นครูนะฮะกำลังถูก พิจารณาอยู่คาดว่าถูกไล่ออกเช่นกัน มีสื่อเพื่อนครูด้วยกันเขาด่า ผู้หญิงคนที่เป็นพยาบาลแล้วเป็นเมียหลวง
อืม
ว่าเป็นคนใจแคบไอ้เรื่องแค่นี้ทำไมไม่คุยกันแล้วให้ผู้ชายเนี่ยตกงานและตัวเองลำบากในเมื่อตัวเองตั้งท้องอาจารย์คงทราบนะครับคนตั้งท้องอะไรนี่มันจะมีสวัสดิการใช่ไหมฮะตอนนี้เดือดร้อนแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้ก็มองไปว่าไอ้การที่ผู้หญิงจะไปแย่งผัวใครสักคนหนึ่งเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็บอกเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
อาจารย์คิดว่าสังคมทุกวันนี้มันเลวเลวร้ายไหม มองประเด็นแย่งผัวเป็นเรื่องปกติ
เออมันมันเริ่มมันผิดเพี้ยนสังคมไทยมันผิดเพี้ยน
ครับ
นะมันผิดเพี้ยนมากๆก็ถ้าเห็นหากว่าเป็นเรื่องปกติ มันก็เพียงแต่ว่ายังไม่โดนเข้ากับตัวเอง
โอ้
นะให้โดนเข้ากับตัวเองก่อน
ไม่ ไม่เจอ
นะยังไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
นะ แล้วก็ไม่ช้าคงจะได้เจอ
อืม พอออกมาขนาดนี้ออกตัวใช่ไหมอาจารย์
คือเราอย่าไปตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของเรา
ฮะ
เพราะเราไม่รู้หรอกว่า เมื่อโดนแบบนี้สภาวะจิตของเขานะกระทบกระเทือนขนาดไหน สองอนาคตและครอบครัวเขา
อืม
จะเป็นอย่างไร
ใช่อาจารย์
นะเมื่อเรายังไม่โดน เอออย่าไปตัดสินคนอื่น
อืม
ก่อนเราจะว่าใครเนี่ยย้อนนึกถึงตัวเองก่อนว่าถ้ากูเองเนี่ยเจอสภาพแบบนี้ กูจะทำอย่างไรกูจะคิดอย่างไรนะก่อนที่เราจะไปว่าใคร
อืม ครับ
อืม
บางทีคนเราเหมือนโง่นะ
แล้วโดยเฉพาะเป็นระดับครู เมื่อคุณเป็นครูเนี่ยนะ เป็นที่เคารพนับถือนะ เด็กๆมันยกมือไหว้คุณทุกวัน
อ่า
แต่การกระทำแล้วก็จิตใจของคุณต่ำทรามแบบเนี้ย คุณยังเป็นออกไปมันก็สมแล้วนะ จะเอาไว้ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมอย่างนั้นเราก็จะมีครูเร็วๆไว้สอนเด็กอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ฮะอาจารย์อืม
คิดอีกมุมหนึ่งดิ อ่า เราก็จะกลายเป็นว่าเราจะมีแต่ครูเร็วๆเอาไว้สอนเด็กแล้วลูกหลานเราจะเป็นยังไงต่อไป มันก็จะเป็นแนวคิดว่าเอ้ยการแย่งผัวแย่งเมียกันมีชู้กันอะไรเรื่องปกตินี่ครูเราก็ทำใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
แล้วแล้ว เอ่อประเด็นทหารอาจารย์อาจารย์วิเคราะห์หน่อยเขาให้เงินเมียทุกบาททุกสตางค์นะให้เมียหลวงนะ
อืมอืม
เขาก็รับผิดชอบดีนะอาจารย์เอาในมองในแง่
อันนั้นก็ถือว่าดีตรงนั้นถือว่าดีแต่ทีนี้ในเมื่อคุณจะมีคุณจะต้อง
ในแง่ของผู้ชายอ่าอ่าอ่า
ต้องเจรจากันไหม
ก็น่าจะคุยนะ
ต้องคุยนะ นะต้องคุยกับเมียหลวงว่าอนุญาตไหม
อืม อาจารย์คิดว่า
นะ
<laughs> อาจารย์ใช้คำนี้เลยนะ
แต่ทีนี้ในเมื่อทางโน้นมีคู่อยู่มันก็ไม่ได้อยู่แล้ววะ
สี่คนนะอาจารย์
อ่า
สี่คน
อ่าคนนี้เขาก็มีบุญมีผัวเยอะ อืมเขาทำบุญมาดี
<laughs> ขวดทั้งหมดมาดี
อืม แต่ถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าดอกสีทอง
เออดอกทอง <laughs> ดอกสีทองอาจารย์พูดสุภาพ
<laughs> เออดอกสีทอง
อาจารย์มีอยู่คนหนึ่งนะผมใช้คำว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะ ในอดีตอยู่สุพรรณเนี่ยนะอาจารย์หน้าตาสวยนะเขาก็อยู่แถวสี่แยกน้ำพิมพ์ผมฟันธงให้ได้
อืม อืม
อาจารย์เชื่อไหมว่าเขาคุยกับใครนะเพื่อนบอกนะไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้ว ได้ทุกผู้หญิงคนนี้ทุกคนเขาว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่าถูกสาปว่าอาจารย์ว่าเป็นเหมือนอะไรนะ เป็นพวก กากีวันทองอะไรคือใกล้ผู้ชายแล้วมันมันมันต้องต้องนั่นอะไม่ได้
มันไม่ใช่หรอกบางทีมันเป็นโรคชนิดหนึ่ง
โรคฮิสทีเรียไหม
อ่า อ่าลักษณะนั้นแหละอ่าคือไม่ปกติ
ฮิสทีเรีย อืม อ๋อ
นะสภาวะจิตแล้วเป็นโรคชนิดหนึ่ง
เขาไม่รู้ตัวใช่ไหมอาจารย์ตอนนั้น
ที่ ก็คือมันไม่ใช่ไม่รู้ตัวรู้แต่ว่ามันบังคับตัวเองไม่ได้
คืออยาก อืม
นะ ถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่ง
ครับ
อ่าทีนี้มันก็ต้องอย่างว่าแหละนะเมื่อเขามีอุปนิสัยแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่ามันได้รับการตรวจเช็คไหมว่าเขามีป่วยทางจิตหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มันต้องให้ความยุติธรรมกันตรงนี้ก่อน
ไม่
นะ
ก็ไม่มีใครตรวจเช็คกันทุกคนก็ชอบอาจารย์
อืม
<laughs> ก็ได้หรือว่ามีเป็นร้อยอ่ะ <laughs> นะมันอะไรก็แปลก
อืม
โอเคมีพระพระผู้ใหญ่อยู่รูปหนึ่งเขาโพสต์ลงในเฟซนะอาจารย์
อ่า
เขาบอกว่าเฮ้ยคุณไปด่าพระเนี่ยจริงๆนะเนี่ยพระต้องมีอาชีพเสริมอาจารย์คิดว่าท่านท่านมีความคิดยังไงฮะที่ท่านพูด
อืม หมายถึงอะไรคืออาชีพเสริมคืออะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยท่านท่านฟันธงไม่ไม่ชัดคือหมายความว่าไปรับจ้าง เขาเรียกว่าอะไรนะเชียร์พระให้กับจีนอาจารย์เห็นว่าปัจจุบันทุนจีนเนี่ยเข้ามาระบาดในในในวงการเราเยอะนะ
อืม
แล้วปรากฏว่า ไอ้ฆราวาสเนี่ยท่านพูดไม่ไม่ขลังเหมือนพระ
อืม
ก็เอาพระระดับภาคตะวันออกดังเลยมา
อืม
สื่อมันก็ไปลงนะฮะว่าเออพระเชียร์จีนท่านก็ออกมาเฮ้ยใช้คำพูดนะมันต้องมีอาชีพเสริมให้พระแดกบ้างสิ ท่านพูดคำนี้นะแรงด้วยนะไอ้เราก็อุ๊ยท่านพูดขนาดนี้เหรอแต่ก็โทษนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านศรัทธาเหมือนเดิมครับ
อืม
ไม่มีใครไปว่าท่านเลยกลับไปว่าไอ้นักข่าวที่ไปสัมภาษณ์ท่าน เอออาจารย์ แปลกนะท่านท่านเก่งนะท่านมีคาถานะดึงดูดใจญาติโยมได้ยาวมากๆเลย
จิตวิทยา
จิตวิทยา
อืม ส่วนมากจิตวิทยาทั้งนั้นแหละ
โอ้ สะกดให้เขาเชื่อนะ
พูดให้เชื่อ
อืม
ก็บอกแล้วสังคมคนไทยพุทธทุกวันเนี้ยถ้าจะหลอกมันหลอกง่าย
อืม
ผมเองฆราวาสแท้ๆผมยังไม่กล้าทำเลย
จริงอาจารย์ผมก็ยังนึกเฮ้ย
เออถ้าผมจะเอาตังค์นะมันง่ายนิดเดียว อิทธิปาฏิหาริย์ทำไมผมจะทำไม่ได้
ฮะ
ทำไมจะทำไม่ได้ทีนี้ทำไปเนี่ยเพื่ออะไร
อืม
ทำไปก็เพื่อจะหลอกเขาไง แล้วมันดีไหมล่ะ
อาจารย์พูดอย่างนี้ผมยอมรับว่าเป็นอาจารย์ที่ผมแนะนำและกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจมันก็เหมือนอาจารย์บางคนที่ภาคตะวันออกนะผมผมฟันธงภาคตะวันออกแค่นั้นนะ
อืม
ขอโทษนะไหว้ครูแต่ละทีเนี่ย คนเป็นพันนะนั่นเอียดเลยนะ ผมไปฟังคำสอนอะไรก็ตามนะ มันเคยไม่เคยสอนคนนะเน้นอย่างเดียวว่ามาบูชาวัตถุมงคลของอาจารย์นะ แล้วเรื่องผู้ชายไม่ขาด
อืม
เน้นอย่างเดียวคือผู้ชายไม่ขาด
คือถ้าทางตะวันออกจะเป็นอย่างนี้หมด พอแถวโน้นน่ะเอ่อหญิงบริการมันเยอะ
อืม
นะก็ต้องอาศัยกินเงินน้ำกามเขานั่นแหละ
ฮะ อ๋อ
นะรายได้ก็คือเงินน้ำกามทั้งนั้นแหละ
โอ้ ตายแล้ว มันสอนอย่างนี้นะอาจารย์แล้วเรากราบไหว้มันเหรอ
เอาก็แล้วแต่ใครศรัทธา
อืม
มันก็เป็นบุญเป็นกรรมที่ร่วมกันมานะมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งของเขา
อ่า
นะต้องถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งของเขา
อืม ครับ
เขาทำของเขามากันอย่างนั้น
ผู้หญิงบางคนนะอาจารย์มันมีศักดิ์ศรีนะมันจนยังไงมันก็ไม่ขายตัวนะ
อืม
มันยอมกินข้าวกับไข่ต้มไข่เจียวดีกว่า นะไม่ต้องไปหรูไม่ต้องไปใช้กระเป๋าแบรนด์เนมหรอก
อืม
เออแต่บางคนไม่ได้เพื่อนมีอะไรก็ต้องมีให้มากกับเพื่อน
เออ
แล้วจะเอาเงินมาจากไหนอ้าวไอ้นี่อะไรมีคนเสนอ
นั่นแหละ ภาวะจิตใจคนไม่เหมือนกันนะ มันก็มีอย่างนี้มาตั้งแต่โบราณโบราณนะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปแหละ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แอปหาคู่นะอาจารย์นะมันลงเบอร์ไลน์เลยนะ
อืม
ลงเบอร์ไลน์เรียบร้อยเลยบอกราคาเสร็จเรียบร้อยมีมีห้องให้เสร็จ
อ๋อ
เนี่ยอาจารย์คนเราปัจจุบันนี้มันเหมือนมันเหมือนกับว่ากฎหมายมัน หูหนวกตาบอดแต่ ตำรวจที่ จังหวัดนครสวรรค์ จับผู้หญิง ขายตัวเป็นแม่ม่ายนะอาจารย์โอ้โหแม่งเรียงแถวถ่ายรูปกัน ขายตัวปรากฏว่าคนด่าเละเลย
คือยุคนี้มันก็พูดยากเนาะเราก็เห็นใจทุกฝ่าย
ฮะ
ตั้งแต่เศรษฐกิจมันตกต่ำมา
ฮะ
นะ มันก็ลำบากอะนะอย่าลืมนะปากท้อง
อืม
มันต้องกินมันต้องใช้นะ
ครับ ครับ
ในแต่ละวันนะมันมีความจำเป็นต้องใช้เงินตลอด
ครับ
เวลาด้วยตลอดเวลาด้วย ฉะนั้น ทุกวิถีทางที่จะเอาตัวรอดผมถือว่าคนเหล่านี้เขาเอาตัวรอดนะถึงเขาจะขายตัวเขาเขาไม่ได้ไปจี้ไม่ได้ไปปล้นไม่ได้ไปลักไปขโมยไม่ได้ไปค้ายา
ฮะ
นะ อันเนี้ยผมเองผมไม่คิดอะไรกับคนพวกนี้นะ ไม่ตำหนิเขาเอาตัวรอดเขา เมื่อเราไม่ได้รู้สภาวะของเขาอะ
ก็ไม่ได้ยกไม่ได้ยกย่องด้วย
ใช่ค่าน้ำจะเอาที่ไหนค่าไฟเอาที่ไหน ลูกหลานไปโรงเรียนเอาที่ไหนทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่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 อืม
คนเราพอมันเข้าตาจนอ่ะมันต้องหาวิธีเอาตัวรอด
อืม
นะ สมัยก่อนเนี่ย พ่อ ครอบครัวครอบครัวยากจนดิ้นรนเอาตัวรอดลักขโมยก็ต้องยอม เพื่อให้ลูกหลานมีกิน
ฮะ
อันนี้ผมก็เห็นใจนะ ถึงแม้มันจะผิดก็ตาม
ฮะ
นะ แล้วทีนี้ทำไมสภาวะบ้านเมืองเราเนี่ยมันถึงมาถึงขั้นนี้ได้ ประชาชนอดอยากกันขนาดนี้มันเพราะอะไร นะไปดูที่สาเหตุมันสิ ประชาชนเราไม่มีสิทธิอะไรนะ นะชนชั้นสูงเขาทำอะไรมาแบบไหนชิบหายวิบัติขนาดไหนพวกเรารับกรรมอยู่อย่างนั้น
อยากให้อาจารย์วิเคราะห์อีกนิดนึงขออนุญาตด้วยความเคารพอาจารย์ หลายๆพรรคการเมืองนะหาเสียงนะ
อืม
เด็กเกิดมา ได้ห้าพัน แล้วขณะที่อายุอยู่ในเกณฑ์ไม่เกินสิบขวบ
อืม
ได้ทุกเดือนเดือนละสามพัน ทุกอย่างเรียนฟรีถึงระดับนี้มันใช้เงินมหาศาลอาจารย์คิด
เงินคนชราจะได้เท่านี้แรกเกิดได้เท่านี้อายุเท่านี้ได้เท่านี้เท่านี้
อืม อืม อ๋อ
นะ ขอโทษเถอะ มันยังมีคนที่ไร้สมองเชื่ออีกเหรอ
เออใช่อาจารย์
หนึ่งเงินในพระคลังเราไม่เหลือแล้ว
ครับ
หนี้บานจนจะยันเพดานหนี้อยู่แล้ว
เนี่ยไอ้สงครามเนี่ยอาจารย์เงินอ๋อใช่อาจารย์
ใช่ไหม แล้วมีพรรคการเมืองไหนบ้างทั้งหมดเนี้ย
ฮะ
ที่มาออกนโยบายให้เราฟังว่า เราจะมีวิธีหาเงินเข้าประเทศแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออ
มีสักพรรคไหม
ไม่มีเลยอาจารย์
ในเมื่อพระคลังเราไม่มีตังค์
ฮะ
สิ่งที่พวกมึงจะทำเนี่ยคือต้องหาเงินเข้าประเทศ
อืม
ไม่ใช่เอาเงินมาแจกชาวบ้าน ไอ้แจกเนี่ยแจกได้มึงก็ไปกู้มา
อ่า
แล้วพวกกูนี่แหละใช้หนี้
ใช่นี่
พวกมึงไม่ได้ใช้เห็นไหมล่ะ
ฮะ
ประชานิยมทั้งสิ้นเลยทุกวันนี้
มันทุเรศนะอาจารย์มัน
นะ ทุกอย่างเป็นประชานิยมหมดเลย นโยบายที่ทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองไม่มีแม้แต่พรรคเดียว
กู้สองแสนนะอาจารย์นะ
อืม
คุณเอาเงินไป อุดต้นห้าพันที่เหลือรัฐบาลจ่ายเงินค้างโถอาจารย์
อืม แล้วรัฐเอาเงินที่ไหนอะ
เนี่ยอาจารย์
ถ้าหากว่านักการเมือง
ครับ
เอาเงินตัวเอง
ฮะ
ออกมาช่วยประเทศ
ฮะ
ยินดี
เลือกนะ
เลือก
เออ
อ่ะ
อือหือ
แต่ครั้งนี้ผมบอกแล้วผมไม่ไปเลือก
ใช่อาจารย์ก็ยืนยันเป็นครั้งที่สามเออว่า
อ่าไม่ไปแน่นอน เพราะกูเบื่อแล้วกูเลือกมาตั้งแต่กูรุ่นรุ่น
อืม
จนกระทั่งกูหกสิบสี่แล้ว
อืม
นะ มันก็มีแค่วาทกรรมหรูมาหลอกแต่ละแต่ละครั้ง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 ไป
อ่า อาจารย์ฟันธงแม่งหลอกเรา
หลอก
อืมฟังนะนะอาจารย์นะ
คือ คุณคุณหาเสียงนะหาได้แต่คุณชี้แจงไหมว่าคุณจะเอาเงินก้อนนี้มาจากไหนที่จะเอามาแจกเนี่ย
เออ อืม ใช่อาจารย์
ให้ทุกพรรคเลยชี้แจงที่เอาจะเอาเงินก้อนเนี้ยแต่ละพรรคที่จะเอามาให้พวกเราเนี่ย
ครับ มาจากไหน
จะเอามาจากไหนจะเอามาอย่างไง
พูดไม่ออกนะอาจารย์นะเราไม่อยากไปยุ่งกับมันแม่งมากเรื่องการเมืองเรามาคุยกันเรื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่สายมู
อืม อืม
สายมูเนี่ยอาจารย์บางคนบอกสายมูนี่งมงายแต่ทุกคนมีเงินใช้นะครับ สายมูที่บูชาวัตถุมงคลของอาจารย์คมเนี่ย
คือมันก็มีอยู่สองแบบ
เออ
ที่เขามูแบบมีสติปัญญากับมูแบบงมงายมันมีสองแบบนะ
ครับ ฮะใช่
เออเราจะไปว่างมงายทั้งหมดก็ไม่ได้
ครับ อืม
นะเราจะไปว่าดีทั้งหมดก็ไม่ได้
ครับ
นะบางกลุ่มบางคนมันก็งมงายจริงๆ
อืม
ชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมีแต่ตกต่ำไปเรื่อย แต่บางกลุ่มบางคนนะเขามาเชื่อถือแบบนี้บูชาแบบนี้แล้วเขามีแต่รวยขึ้นรวยขึ้น
ผมคิดว่ามันมีหลักในการวิเคราะห์อาจารย์นะวิเคราะห์ว่าเออไม่ใช่ว่า
อืม ใช่ ผมก็พูดมาตลอดว่าบรรดาเครื่องรางของขลังก็ดี
ฮะ
นะวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งของเก่าของใหม่แม้กระทั่งพระพุทธรูปเทวรูปทั้งของใหม่และของเก่าเราสักการะบูชาเราเชื่อถือเนี่ย นะเราอย่าไปเชื่อว่าสิ่งนั้นจะดลบันดาลให้เรา
อ่าฮะ
ไม่ใช่ดลบันดาลแต่ให้มันเป็นแรงบันดาลใจ
อืม
เอาแบบคนจีนนะ นับถือแบบคนจีน
ครับ
คนจีนนับถืออะไรเขาไม่ได้นับถือแบบงมงายแบบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมาช่วยเขา
อืม
แต่เขานับถือเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจ นะ
มีสตินะอาจารย์พูดนี่ก็ให้
เออก็ไม่เห็นเลยโรงงานใหญ่ๆแม้กระทั่งโรงงานทำท่อแถวบางกุ้งเห็นไหมเทวาลัยใหญ่ๆนะ
อืม อ่า
เห็นไหม แล้วแม้กระทั่งข้างสำนัก เก่า
อ่าอ่า
ที่เพิ่งสร้างคฤหาสน์ขึ้นใหม่
อ่า
เริ่มสร้างเทวาลัยใหญ่แล้วเห็นไหม อ่าคุณชาติกลับไปคุณชาติดูดิ
โอ้โห
เห็นไหม
คนจีน
อ่าคนเชื้อสายจีน
เชื่ออย่างมีสติ
แล้วกิจการเขาขนาดไหนอะ
โอ้โหอาจารย์
แล้วเขาโชว์หน้าบ้านเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะ
อืม
เออเริ่มกล้าไปว่าเขางมงายไหมนะ
โอ้โห
อืม
พวกนี้เป็นตัวช่วยจริงๆนะอาจารย์ช่วยให้เขามีช่องทาง
ใช่เป็นแรงบันดาลใจของเขา นะเขาทำอะไรก็ตามเขาเชื่อว่ามีสิ่งเหล่านี้คอยช่วยหนุนเขาอยู่เขายิ่งมีกำลังใจ
แล้วมันปรากฏว่ามันสำเร็จนะอาจารย์โอ้โห
สำเร็จ แล้วเขาก็รวยจริงอ่ะ
ฮะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ไม่รวยจริงคงไม่เป็นขนาดนี้
เออ
<laughs> ใช่ไหม
ฉะนั้น อย่าเราอย่าไปปรามาสใครอย่าไปว่าใคร
จบคำว่าคมงายดีกว่านะอย่าง
เพราะว่าไอ้กลุ่มที่ปรามาสคนอื่นเสมอเนี่ย ไม่มีกิจการของตัวเอง
อืมก็
ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ
วันวันหนึ่งก็เล่นแต่
หลายๆคนก็ยังเป็นขี้ข้าเป็นลูกจ้างเขาอยู่ด้วย
ก็หวังจะลอตเตอรี่อ่ะ
เออแต่เจ้านายมันนมูนะ
<laughs>
<laughs> แต่ตัวมันนะมันไม่งมงาย
โอ้โห
มันรวยสู้เจ้านายมันไม่ได้
เมื่อ
ไอ้นี่คือความจริงของสังคมไทย
นายนะมูแต่มึงจะเป็นหมา
เออ ใช่
โอเคอาจารย์พักผ่อนครับอาจารย์หลายคลิปเลยเดี๋ยวให้อาจารย์พักแป๊บนึงเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเอ่อถามกันมามาก
ครับผมครับผม ฮะ
อยู่ๆอาจารย์ออกง่างเจ๊ก
อืมอืม
ถามเยอะบอกเดี๋ยววันนี้ทำคลิปให้ท่านนะครับ
อืมอืม
ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์ครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ